สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้จ้าก็สำหรับวันนี้นะคะบิวตี้จะมาพูดเรื่องของจำนวนข้อสอบสภานะคะก็จะมาอธิบายนะคะว่าแต่ละวิชาเนี่ยมีกี่ข้อแล้วเราต้องทำกี่ข้อถึงจะสอบผ่านสภานะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับใบประกอบวิชาชีพนะคะก็คือเป็นพยาบาลเต็มตัวนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะก็คือข้อสอบนะคะจะมีทั้งหมด8วิชานะคะเรามาเริ่มต้นด้วยวิชาแรกก็คือวิชาผู้ใหญ่นะคะก็วิชาผู้ใหญ่นะคะสมัยก่อนเนี่ยจะมี75ข้อแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่40ข้อนะคะน้องๆก็จะมี เวลาในการทำ40นาทีนะคะซึ่งใน40ข้อเนี่ยเราต้องทำได้กี่ข้อคะพี่บิวตี้นะคะสมมุติว่า ถ้าสภานะคะส่วนใหญ่เขาจะตั้งเกณฑ์ไว้ที่ 60% ดังนั้นแล้วนะคะน้องๆเนี่ยต้องทำถูกทั้งหมด24ข้อขึ้นไปถึงจะสอบผ่านนะคะ ต่อไปนะคะวิชาที่2ก็คือวิชาผดุงครรภ์นะคะก็จะมี40ข้อเหมือนกันนะคะก็ถ้าของสภานะคะเขาจะตัดเกณฑ์60ก็ต้องทำถูกนะคะทั้งหมด24ข้อขึ้นไปนะคะเราก็จะสอบผ่านนะคะ ต่อไปวิชาที่3นะคะก็คือวิชาบรรดาทารกค่ะก็จะมี40ข้อเหมือนกันนะคะถ้าตัดเกณฑ์ 60% ก็ต้องถูกทั้งหมดหรือว่าถูกมากกว่า24ข้อขึ้นไปนะคะต่อไปวิชาที่4จ้าก็จะเป็นวิชาจิตเวชนะคะก็จะมี40ข้อเหมือนกันนะคะถ้าเกณฑ์ตัด 60% เราก็ต้องทำถูกนะคะ24ข้อขึ้นไปนะคะ ต่อไปนะคะวิชาที่5นะคะก็คือวิชาเด็กนะคะมีทั้งหมด40ข้อก็ถ้าเกณฑ์ตัดที่60นะคะเราก็ต้องถูกอย่างน้อย24ข้อขึ้นไปนะคะต่อไปวิชาที่6นะคะก็คือวิชาชุมชนก็จะมี40ข้อเหมือนกันนะคะก็ถ้าตัดเกณฑ์60เราก็ต้องถูกอย่างน้อย24ข้อขึ้นไปนะคะจะเห็นว่า6วิชาแรกนะคะส่วนใหญ่นะคะจะมี 40% หมดเลยนะคะซึ่งอ๋อไม่ใช่ 40% 40 ข้อนะคะซึ่งเราต้องถูกอย่างน้อย24ข้อถูกไหม ถึงจะสอบผ่านนะคะแต่ว่ามีอีก2วิชาสุดท้ายนะคะที่จำนวนข้อสอบเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนนะคะก็อย่างเช่นวิชาที่7นะคะก็จะเป็นวิชากฎหมายนะคะซึ่งมีแค่30ข้อนะคะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะมีประมาณ75ข้อนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอัปเดตแล้วนะคะก็คือ มีแค่30ข้อนี่แหละนะคะซึ่งถ้าตัดเกณฑ์ 60% นะคะเราก็ต้องทำถูกนะคะอย่างน้อย18ข้อขึ้นไปนะคะถึงจะสอบผ่านนะส่วนวิชาที่8วิชาสุดท้ายก็คือวิชาผู้สูงอายุนะคะจะมีแค่20ข้อนะก็เราเนี่ยถ้าสมมติว่าสภาเนี่ยตัด 60% นะคะก็จะต้องถูกอย่างน้อย12ข้อขึ้นไปนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทั้ง8วิชาเนาะว่ามีจำนวนกี่ข้อแล้วต้องทำถูกกี่ข้อนะคะเป้าหมายของเราเลยคือต้องสอบผ่านสภานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราสอบผ่านเราจะได้ใบประกอบนะคะแล้วเราก็จะได้เงินค่าใบเขาเรียกว่าเงินค่าพตสนะคะซึ่งหลายคนเนี่ย ก็มีความต้องการค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะไม่ได้เป็นพยาบาลเถื่อนด้วยก็คือมีใบประกอบสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ ก็อ่ะจบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและรับฟังนะคะ แล้วก็ขออวยพรนะคะให้น้องๆทุกคนนะคะที่อยู่ปี 4 นะคะ ก็สามารถอ่านหนังสือแล้วก็สอบผ่านสภาได้ในรอบแรกรอบเดียวนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่า Biwty จะมารีวิว หรือว่ามาแจกความรู้อะไรดีๆทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า